สิ้นบุญเก่า วอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ทุบเกาหลีใต้น่วม เอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ผลวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามชนะเกาหลีใต้ดราม่า ห้า เซตเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสาม วันนี้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานผลคู่บิ๊กแมตช์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามพบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ ศึกเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ ท่ามกลางกองเชียร์ประเทศเจ้าบ้าน ที่มาร่วมส่งเสียเชียร์สาวดาวทองคับคั่ง ผลปรากฏว่าเหมือนหนังม้วนเดิมสองเซตแรกเกาหลีใต้ออกตัวทรงบอลดีกว่าตบเอาชนะไปได้ก่อน ใครๆต่างมั่นใจว่าเกาหลีจะล้างตาจากนัดแพ้ชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จ ทว่าเกมกลับพลิกเซตสามแม้ว่าจะนำมาก่อนหลายแต้มแต่ด้วยความผ่อนเกม ทำให้เวียดนามฮึดสู้จนปาดท้ายเซต และเก็บเซตสี่มาได้จนตีเสมอสองเท่า เซตที่ห้าเซตตัดสินเวียดนามเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดด้านพละกำลัง ผู้เล่นหัวเสาเกาหลีแทบกระโดดไม่ขึ้นตีติดบล็อกรัวๆ จนแต้มแมตช์พอยต์เวียดนามเสิร์ฟดีเกาหลีใต้รับล้นโดนหัวเสาเวียดนามทุบสวน ปิดแมตช์ย้ำแค้น ชนะเป็นนัดที่สองติดต่อกัน จบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามชนะเกาหลีใต้ สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อสิบห้า เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสาย เกาหลีใต้คาดว่าจะเป็นที่สอง ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่พลิกโลกเอาชนะเนปาลได้ตามเป้า